สมเด็จพระเพทราชา มีพื้นเพเป็นชาวสุพรรณบุรี เขตบ้านพลูหลวง รับราชการในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ ตำแหน่งจางวาง เจ้ากรมพระคชบาล ในการควบคุมดูแลช้างทั่วราชอาณาจักร และมีบุตรชายคือ หลวงสรศักดิ์หรือเดื่อ ซึ่งมีประวัติคลุมเครือเกี่ยวกับชาติกำเนิดที่แท้จริง พระเพทราชานั้นทรงเป็นบุคคลสำคัญในการก่อรัฐประหารสมเด็จพระนารายณ์ในช่วงปลายพระชนชีพ รวมถึงการต่อสู้กับกองทัพฝรั่งเศส ที่ประจำการในสยามจนได้รับชัยชนะ สามารถขับไล่ชาวฝรั่งเศสออกจากแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาได้ในที่สุด และภารกิจสำคัญคือการกำจัดออกยาวิเชยน ขุนนางชาวกรีกคู่ใจของสมเด็จพระนารายณ์ ยุคสมัยของพระเพทราชานั้น ทรงปิดตัวเองออกจากอำนาจของชาติตะวันตก โดยเฉพาะฝรั่งเศส รวมถึงการค้าขายกับต่างชาตินั้น ก็ลดน้อยลงไปอย่างมาก โดยสมเด็จพระเพทราชานั้น ขึ้นครองราชสมบัติแห่งกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2231 ถึงปีพุทธศักราช 2246 ระยะเวลารวม 15 ปี มีพระชนมายุ 71 พรรษา สมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดี ทรงครองราชสมบัติแห่งกรุงศรีอยุธยา ในปีพุทธศักราช 2246 ถึงปีพุทธศักราช 2251 ครองราชสมบัตินาน 5 ปี รัชกาลของพระองค์นั้น มีประวัติคลุมเครือว่าเป็นพระราชโอรสลับของสมเด็จพระนารายณ์ ในช่วงการรัฐประหารยึดอำนาจจากสมเด็จพระนารายณ์นั้น พระองค์เป็นแม่ทัพคนสำคัญของพระเพทราชาผู้เป็นพระราชบิดาในการเข้ายึดอำนาจในพระราชวังที่ลพบุรี สมเด็จพระสุริเยนทราธิบดีมีอีกชื่อหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ชาวบ้าน กล่าวคือ ชาวบ้านนั้นให้สมัญญานามแก่พระองค์คือพระเจ้าเสือ หมายถึงความโหดร้ายทารุณต่างๆ ที่พระองค์ได้กระทำจนเป็นที่โจษจันในหมู่ชาวบ้าน จึงให้สมญานามว่า ดุร้ายโหดดังเสือ สมเด็จพระศรีสรรเพชญ์ที่ 9 หรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระครองราชสมบัติแห่งกรุงศรีอยุธยา ในปีพุทธศักราช 2251 ถึงปีพุทธศักราช 2275 ระยะเวลารวม 24 ปี ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์โตของสมเด็จพระสุริเยนทราธิบดี หรือพระเจ้าเสือ ตลอดรัชกาลของพระองค์นั้น เป็นยุคการค้าขายกับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะกับชาวจีน ที่มีบทบาทอย่างยิ่งต่อระบบเศรษฐกิจของราชสำนักอยุธยา จนถึงการจิ้มก้องต่อราชสำนักจีน และยังมีโครงการขุดคลองมหาชัย ของที่จะลัดลงสู่อ่าวไทยเพื่อง่ายต่อการเดินทางทางเรือ และมีการเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักจีน และราชทูตจากสเปนนั้น ก็ได้เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับกรุงศรีอยุธยาในยุคของพระองค์ ในช่วงปลายรัชกาลนั้น เกิดข้อพิพาทระหว่างพระราชโอรสคือเจ้าฟ้าอภัยกับเจ้าฟ้าปรเมศ และพระอนุชาเจ้าฟ้าพร ได้ทำการสู้รบแย่งชิงราชสมบัติ กลายเป็นสงครามกลางเมืองกรุงศรีอยุธยา นานกว่า1 ปี ภายหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงเสด็จสวรรคตลง ในขณะที่มีพระชนมายุ 54 พรรษา
สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชที่สองหรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระสุริเยนทราธิบดีหรือพระเจ้าเสือ และยังเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระในรัชกาลก่อน ช่วงก่อนขึ้นครองราชบัลลังก์ของพระองค์นั้น ทรงต้องทำสงครามแย่งชิงราชบัลลังก์กับเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศผู้เป็นหลานชาย ซึ่งเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระสงครามในครั้งนี้เป็นสงครามกลางกรุงศรีอยุธยายาวนานกว่า1 ปีเศษ เกิดการสู้รบอย่างรุนแรงนำไปสู่ความสูญเสียอย่างมากมาย ภายหลังเมื่อพระองค์ได้รับชัยชนะเด็ดขาด สามารถสำเร็จโทษเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศได้ จึงมีการกวาดล้างขุนนางฝ่ายวังหลวงแทบสิ้นราชสำนัก และมีการแต่งตั้งขุนนางฝ่ายวังหน้าในสังกัดของพระองค์นั้นขึ้นมาทำราชการแทน ยุคสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้น เป็นยุคสมัยรุ่งเรืองเฟื่องฟูด้านการค้าและพุทธศาสนาวรรณกรรม ซึ่งเป็นยุคสมัยสุดท้ายที่อาณาจักรกรุงศรีอยุธยานั้นเรืองรองสุดขีดภายใต้ยุคสมัยของพระองค์ โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้น เสด็จขึ้นครองราชสมบัติแห่งกรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช 2275 ถึงปีพุทธศักราช 2301 ระยะเวลา
26 ปี
มีพระชนมายุ 78 พรรษา สมเด็จพระเจ้ามหาธรรมราชาธิราชที่3หรือสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร ทรงเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ โดยขึ้นครองราชสมบัติแห่งกรุงศรีอยุธยา ในปีพุทธศักราช 2301 รวมระยะเวลา 2 เดือนเศษ ก่อนจะต้องสละราชสมบัติให้กับพระเชษฐาคือเจ้าฟ้าเอกทัต กรมขุนอนุรักษ์มนตรี รัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรนั้น ต้องทำสงครามปราบกบฏเจ้าสามกรมพี่น้องต่างมารดา ภายหลังจากทรงสละราชสมบัติและได้ออกผนวดเป็นพระภิกษุสงฆ์ เมื่อกองทัพอังวะ นำโดยพระเจ้าอลองพญานั้น ได้ยกกองทัพเข้ามาโจมตีกรุงศรีอยุธยา สมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรจึงได้ลาผนวด มาบัญชาการรบในการปกป้องพระนคร จนฝ่ายกองทัพอังวะนั้นถอยทัพกลับไป แล้วตัวของพระองค์จึงได้กลับเข้ามาผนวดอีกครั้ง ในช่วงสงครามคราวเสียกรุงครั้งที่สองนั้น พระองค์ ได้ตกเป็นเชลย และถูกนำพาไปยังแผ่นดินอังวะ โดยใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ที่นั่นตลอดพระชนชีพในเพศบรรพชิต สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่3หรือสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ทรงเป็นกษัตริย์องค์สุดท้าย ของแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา โดยเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ และเป็นพระเชษฐาของสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร การขึ้นครองราชสมบัติของกรุงศรีอยุธยานั้นเกิดขึ้นหลังจากการสละราชบัลลังก์ของสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร ผู้เป็นพระอนุชา รัชสมัยของพระองค์นั้นเป็นยุคสมัยแห่งการทำสงครามกับอาณาจักรอังวะ ซึ่งได้ปิดล้อมกรุงศรีอยุธยาได้ถึง2ครั้ง ในครั้งแรกช่วงศึกอลองพญานั้น และครั้งที่สองคราวเสียกรุงครั้งที่สอง โดยสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์นั้น ทรงสามารถทำการต้านทานกองทัพของอังวะ ในการนำของแม่ทัพมังมหานรธา และเนเมียวศรีหบดีได้ยาวนานกว่า 14 เดือน ก่อนจะต้องพ่ายแพ้สูญสิ้นกรุงศรีอยุธยา ในวันที่ 7 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2310 เป็นอันปิดฉาก อาณาจักรกรุงศรีอยุธยาโดยสมบูรณ์แบบ สำหรับการสวรรคตของพระองค์นั้นยังคงเป็นปริศนาซึ่งมีหลายทฤษฎีในการอธิบายการสิ้นพระชนชีพของพระองค์ จากฝั่งหลักฐานของไทยและฝั่งของพม่า ซึ่งมีความแตกต่างกัน แผ่นดินกรุงศรีอยุธยา มหานครแห่งภูมิภาคเอเชียอาคเนย์จึงต้องสิ้นสุดลง โดยระยะเวลายาวนานกว่า 417 ปี ใน 5 ราชวงศ์ มีพระมหากษัตริย์รวมกันมากกว่า 34 พระองค์ อย่างเป็นทางการ ในการผ่านพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นของราชสมบัติอย่างถูกต้องโดยสมบูรณ์